ครับสวัสดีครับเราให้ดูพลอยเพทายดิบนี้ แปดกะรัตเก้าสิบห้าก็ไม่เล็กนะครับสวย สีคล้ายๆซิกทีนเลยคล้ายโกเมนมั่งซิกทีนมั่ง สว่างสวยครับเม็ดใหญ่ครับนานๆเจอเม็ดหนึ่งครับ ความแวววาวนะครับ ไฟดีน้ำดีเนื้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่แตก ท่านที่ชอบเพทายเม็ดใหญ่ไม่ผิดหวังครับ นานๆเจอเม็ดนะครับเพทายดิบไม่ค่อยมีใครทำ ถ้าเผาก็จะออกเป็นสีฟ้าสีอะไรครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับล็อกกิ้งคีบให้ดูครับ สวยครับ พลอยเพทายดิบ แท้ๆนะครับ